ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะก็มีพลทหารกล้านะคะที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดกำลัง
ค่ะ
และก็ได้เสียชีวิตนะคะเพื่อปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินไทย นอกเหนือจากที่จังหวัดขอนแก่นแล้ว ก็ยังมีที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจัดพิธีพระราชทานขออภัยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพสิบเอกจิรายุสิงห์อ้น ทหารกล้าผู้ปฏิบัติหน้าที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวานนี้ที่วัดตลาดราชมงคลหมู่ที่สี่ ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด พลเอกณัฐวุฒินาคนคร รองผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แด่สิบเอกจิรายุสิงห์อ้น ทหารกล้าผู้ปฏิบัติหน้าที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีนายสุวัฒน์เข็มธนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด แสดงความอาลัยพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการ ศาลทหารตำรวจ หน่วยงานภาครัฐผู้นำท้องถิ่น ครอบครัวญาติและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี
โดยกองทัพบกนะคะได้ดำเนินการปูนบำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษ เจ็ด ขั้น เพื่อเชิดชูเกียรติแห่งความเสียสละนะคะ อีกทั้งได้มอบเงินพระราชทานนะคะ เงินสินไหมทดแทนภัยสงคราม ประกันชีวิตกองทัพบก เงินช่วยเหลือและเงินบำเหน็จตกทอดให้แก่ทายาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านสองแสนสี่พันเก้าร้อยสาม บาทนะคะ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อกำลังพล ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ